ครับ เปิดหนังสือมาเลยครับหน้า 5 ข้อ 4 ครับเดี๋ยวพี่เก็บพวกนี้ให้ก่อนนะครับ ข้อที่ 4 โจทย์บอกว่าประพจน์ PQR มีค่าความจริงเป็นจริงเท็จเท็จตามลำดับ PQR มีค่าความจริงเป็นจริงเท็จเท็จตามลำดับน้องครับแทนค่าเข้าไปครับเราเชื่อมประพจน์เป็นไปได้อย่าเพิ่งดูตารางนะครับพยายามระลึกก่อนพยายามนึกก่อนว่าจริงเชื่อมเป็นอะไร นะครับและเป็นยังไงหรือเป็นยังไง ก็ไก่เบสิกสุดครับ โรงเรียนไหนคุณครูออกเลเวลเท่านี้นะครับก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับแสดงว่าออกง่ายน่าเกลียด โอ้แต่บางเรียนออกซะยากเลยนะ แล้วแต่โรงเรียนนะครับ น้องครับกอไก่ครับ P และ Q แล้ว R หรือ P ครับให้พิจารณาค่าความจริงต่อไปนี้จับแทนค่านะครับ ข้อนี้ P เป็นจริง P แทนข้างล่างเป็นจริงคุณครูทำงี้ใช่ไหมแทนข้างล่างก็ได้ Q เป็นเท็จ Q ตัวนี้เป็นเท็จนะครับ R เป็นเท็จ R ตัวนี้เป็นเท็จครับเขียนข้างล่างครับ P เป็นจริง ใช่ไหมครับเรียบร้อยนะครับนะก็แทนค่าเข้าไปตามโจทย์สั่ง เพื่อให้เราเขียนแล้วอ่านง่ายสวยงามนะครับเราส่วนใหญ่จะใช้โยงลูกศรมาใช่ไหมครับโยงเส้นมาโยงเส้นมาน้องครับรบกวนพี่แป๊บหนึ่งบางคนเขาไม่เคยเรียนวางปากกาเงยหน้าตัวแรกตอบพี่ก่อนนี่เครื่องหมายอะไร และแปลว่าเราเอาจริงเชื่อมกับและนะครับจริงและกับเท็จจริงและกับเท็จเวลาเชื่อมมาเราจะเขียนตรงนี้ใช่ไหมให้ผลลัพธ์มาอยู่ตรงกลางนะครับจริงและเท็จก็ดูตามตารางใช่ไหมเป็นไปได้อย่าเพิ่งดูนะคือถ้าน้องนั่งเรียนไปแล้วน้องก็นั่งดูไปเงี้ยมันก็จะง่ายมากถูกไหมครับมันก็กลายเป็นเดี๋ยวเราก็จำไม่ได้นะครับพยายามระลึกก่อนนะครับจริงและเท็จน้องครับเราเรียนมาเครื่องหมายและใช่ไหมครับคุณแม่สั่งว่าและเมื่อไหร่ต้องทำทั้งสองอย่างพร้อมกันแต่อันนี้ครับเป็นจริงและเท็จตัวนี้ก็เลยได้เท็จนะครับงั้นผลลัพธ์ตัวนี้ก็ใส่เท็จโอเคนะครับใครเก่งมากๆฟังไว้เลยใครเก่งแบบ option เยอะแล้วนี่เครื่องหมายอะไร ถ้าแล้วพี่สอนว่าถ้าแล้วเป็นเท็จแค่กรณีเดียวเห็นใช่ไหมครับก็คือข้างหน้าเป็นจริงข้างหลังเป็นเท็จมันถึงจะเป็นเท็จแต่ข้อนี้ข้างหน้าเป็นอะไรไปแล้วเท็จแปลว่าน้องไม่ได้เกรด4แล้วใช่ไหมครับแม่จะซื้อ iPhone ให้หรือไม่ให้ยังไงเราก็ได้เสมอแปลว่าก้อนข้างหลังไม่ต้องทำเลยก็ได้เข้าใจใช่ไหมเพราะอันนี้มันเชื่อมด้วยถ้าแล้วถ้าข้างหลังมันเป็นเท็จเท็จถ้าแล้วน้องครับข้างหน้าเป็นเท็จแล้วอะไรสุดท้ายมันก็ต้องได้จริงเลยแต่ถ้าใครยังไม่แม่นค่อยๆไล่อย่างนี้ก่อนนะงั้นข้อแรกพี่แนะนำไล่อย่างนี้ก่อนไล่ให้ครบไล่ครบฝึกไว้ก่อนนะครับน้องครับอันนี้เป็นเท็จครับเท็จหรือจริงออกมาจะได้จริงและสุดท้ายชืบชืบใช่ไหมโยงให้ลูกศรมันตรงกันนะครับมันจะได้เห็นชัดๆอันนี้เท็จแล้วจริงออกมาก็จะกลายเป็นจริงแปลว่าข้อกอไก่ครับมีค่าความจริงเป็นจริงงั้นโจทย์เลเวลที่1เลยนะครับรู้ทุกอันแทนครบเลยโรงเรียนไหนออกข้อสอบแค่นี้นี่กูเศร้าเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ข้อสอบระดับแข่งขันจะยากกว่านี้อีกเยอะมาก <coughs> ก็สัปดาห์ที่แล้วพี่สอนเด็กม.6 นะครับตอนบ่ายเนี่ยนะครับน้องก็มาฟ้องเพราะว่าน้องพวกนี้เขาเรียนตั้งแต่ปิดเทอมกับพี่แล้วทำโจทย์ระดับเข้ามหาลัยได้หมดแล้ว พอไปเจอครูสอนสมบูรณ์นะข้อสอบยากระดับ1ถึง10ครูสอนแค่ระดับ1 2 3 4ถึง10ละครูไม่สอนเลยแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยเพื่อนก็เรียนไม่รู้เรื่องแถมสอนเฉพาะข้อง่าย แล้วถามว่าอย่างเงี้ยเพื่อนจะทำข้อสอบมหาเข้ามหาลัยได้เหรอพี่ กูไม่รู้นะครับตัวใครตัวมันนะครับ อ่ะขอไข่แทนมา นะครับฝึกแทนมาก่อนนะครับ ขอไข่โจทย์บอกว่า Q ก็ต่อเมื่อ P เชื่อมด้วยถ้าแล้ว อันนี้นิเศษ P หรือ Q นะครับเดี๋ยวพี่เขียนโจทย์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ทำพร้อมกันทีเดียว คอควายนะครับเป็น P และ Q เชื่อมด้วยหรือ R สุดท้ายครับ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ P แล้ว R แทนเข้าไป ข้อนี้โจทย์บอก PQR ครับเป็นจริงเท็จเท็จตามลำดับเจอ P แทนจริงเจอ Q แทนเท็จเจอ R แทนเท็จนะครับจับทำทีละคู่นะครับตัวแรกพี่เล็งเลยครับ Q เป็นเท็จครับพี่ใส่เท็จก็ต่อเมื่อ P เป็นจริงพี่ใส่จริงครับตอนนี้เป็นนิเศษ P นะครับนิเศษ P เฉพาะ P เฉยๆเป็นจริงพี่ใส่ข้างหน้า P เป็นจริงแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาทีละขั้น แล้วตรงนี้ Q นะครับ Q เป็นเท็จงั้นตรงนี้พี่ใส่เท็จนะครับที่เหลือพี่ก็เชื่อมทีละคู่ทีละคู่ใช่ไหมอะไรมีวงเล็บทำในวงเล็บก่อน ตัวแรกครับพี่เล็งเสร็จตัวนี้ครับเราเรียกว่าเครื่องหมายก็ต่อเมื่อครับพี่จัดการนะครับก็ต่อเมื่อนี่ซ้ายกับขวาถ้าเหมือนกันตอบจริงใช่ไหมครับถ้าตรงข้ามกันตอบเท็จแปลว่าก้อนแรกเท็จก็ต่อเมื่อจริงออกมาเป็นเท็จนะครับงั้นตัวแรกครับตอบเป็นเท็จใช่ไหมครับเรียบร้อยใครเก่งมากๆข้อนี้เสร็จแล้วใครเก่งมากๆข้อนี้เสร็จแล้วเพราะตัวนี้เป็นเครื่องหมายถ้าแล้วข้างหลังไม่ต้องทำก็ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าจะ ทำฝึกซ้อมฝีมือเล่นๆน้องครับช่วยพี่อันนี้ครับ P เป็นจริงใช่ไหมครับเวลาเจออย่างนี้อ่านว่านิเศษ P ถ้ามีนิเศษและมีหรือเป็นกฎเลยนะครับเป็นออเดอร์เป็นลำดับการทำงานน้องต้องทำที่นิเศษก่อนเสมอถ้ามีอย่างนี้นะครับมีนิเศษกับมีหรือนะต้องทำที่นิเศษก่อนเสมอนะครับตัวที่เป็นนิเศษตัวและหรือตัวถ้าแล้วและตัวก็ต่อเมื่อเป็นออเดอร์ทำก่อนหลังถ้ามันไม่มีวงเล็บอะไรเลยไอ้นี่ทำก่อนไล่มาอันนี้ทำบวยสุด เข้าใจแปลว่าถ้าคุณครูมี P ก็ต่อเมื่อ Q แล้ว R หรือ S และกวนตีนไม่ใส่วงเล็บฮันแน่ทำอะไรก่อน อ้าวชิบหายเครียดนะครับเขียนแค่นี้น้องครับสมมติอ่ะพี่กดมีและด้วยอ่ะกูมีและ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  และนิเศษ R ด้วยอ่ะนี่นะครับเอาให้งงขี้แตกเลยนะครับเขียนแค่นี้ไม่ใส่วงเล็บด้วยกะให้เด็กงงขี้แตกเลยแล้วพวกเรามีพรสวรรค์ทางด้านการงงขี้แตกครับ เขียนแค่นี้ครับต้องทำอะไรก่อนครับ นิเสธ R ก่อนครับถ้าไม่ใส่วงเล็บนะเท่ากับใส่วงเล็บสีแดงเข้าใจแล้วทำตัวไหนก่อน อ่ะพี่ถามก่อนและกับก็ต่อเมื่อทำใครก่อน ทำและก่อนนะใครนะเอา P ก็ต่อเมื่อ Q ก่อนเลยนะมึงเจ๊งเข้าใจเราต้องทำก้อนนี้ก่อน นี่ตรงนี้ก่อน เข้าใจแล้วที่เหลือทำใครต่ออีกใครก่อน น้องครับก็ต่อเมื่อถ้าแล้วหรือทำใครก่อนหรือก่อนนะงั้นข้อนี้ใครไป Q แล้ว R ก่อนนี่คือเจ๊งเลยนะครับมึงผิดเลยนะครับต้องทำ R หรือ S ก่อนเข้าใจถ้าทำใครต่อ ทำถ้าแล้วงั้นข้อนี้ต้องทำตัวนี้ก่อน เข้าใจแล้วก่อนต่อเมื่อค่อยทำบริสุทธิ์เข้าใจบาโลเรียนมีเขียนแค่นี้เด็กงงเลยพี่เห็นเด็กถามพี่ทุกปีเลยเขียนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วมึงก็ยากแล้วแค่นี้มึงก็ยากแล้วใช่ไหมเพราะเด็กจะงงว่าหนูจะทำถ้าแล้วก่อนดีหรือหนูจะทำหรือก่อนดีใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันเป็นกฎพื้นฐานเลยนะครับเป็นก่อนหลังก็เป็นออเดอร์เป็นลำดับนะครับของเครื่องหมายนะครับถ้ามีวงเล็บก็ดีไป ถ้ามีวงเล็บก็ดีไปแต่ถ้าคุณครูลืมใส่วงเล็บให้น้องรู้ว่าไอ้นี่ทำก่อนนะครับไอ้นี่ทำหลังตามลำดับนี้เลยนะครับแล้วสังเกตว่าและหรือนี่ศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะครับอยู่เลเวลเดียวกัน นะครับ ถ้าเจออย่างเงี้ยโจทย์ผิดอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้อสอบแม่งก็เคยออกนั่งทะเลาะกันอย่างเงี้ยโจทย์ผิดเนี่ยโจทย์ผิดเลยนะเพราะ อันนี้ออเดอร์เดียวกันนึกออกปะแล้วถ้าน้องทำอันนี้ก่อนคำตอบก็จะได้แบบหนึ่งน้องทำอันนี้ก่อนคำตอบก็จะได้แบบหนึ่งเข้าใจเอาอย่างนี้จริงๆเลยนะอย่างเงี้ยโจทย์ผิดข้อสอบเข้ามหาลัยเคยหลุดนะครับมา2ข้อแต่บังเอิญ2ข้อนั้นคำตอบมันเหมือนกัน คือไม่ว่าจะทำอะไรก่อนอะสุดท้ายมันตอบจริงเหมือนกันตอบเท็จเหมือนกันมันก็เลยแล้วไปนะครับแต่ถ้าคำตอบไม่เหมือนกันก็ตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมันนะครับอย่างนี้คือโจทย์แม่งมั่วนะครับ โอเค อ่ะกลับมาของเราเดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆวางปากกาเงยหน้าเดี๋ยวพี่จะได้จบข้อนี้ก่อน เวลาเขียนแนะนำเพื่อความสวยงาม P เป็นจริงนิเสธจริงก่อนนะครับเราเรียนมานิเสธจริงได้ เท็จแปลว่าตัวนี้ครับพี่เขียนไปตัวนี้เป็นเท็จอย่างนี้เข้าใจเนาะจะได้เห็นชัดๆนะครับแปลว่าก้อนข้างหน้าทั้งหมดครับเป็นเท็จก้อนข้างหลังทั้งหมดครับเป็นเท็จเท็จหรือเท็จเท็จหรือเท็จจับเชื่อมกันค่อยเฉียงมาทางนี้เข้าใจนะทำทีละชั้นทีละชั้นนะครับเท็จหรือเท็จออกมาได้เท็จนะครับและสุดท้ายครับเครื่องหมายถ้าแล้วเราเจอเท็จถ้าแล้วเท็จเท็จแล้วเท็จกลับมาเป็นจริงนะครับแปลว่าข้อนี้ครับค่าความจริงก็จะกลายเป็นจริงใช่ไหมครับอ่ะพี่ทำให้หมดเลยนะ P เป็นจริงคอควาย P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จ P เป็นจริง R เป็นเท็จใช่ไหมครับจับเชื่อมขอข้อสุดท้ายครับวางปากกาเงยหน้าทำพร้อมกัน เดี๋ยวจะได้จบพร้อมกัน P และ Q จริงและเท็จจำกันได้คล่องหรือยังอันแรกจริงและเท็จได้ เท็จต่อไปเท็จหรือเท็จปืดปืดเท็จหรือเท็จได้เท็จแปลว่าข้างหน้าครับได้เท็จข้างหลังครับจริงแล้วเท็จปรืดปรืดจริงแล้วเท็จได้ เท็จนะครับน้องครับข้างหน้าก็เป็นเท็จข้างหลังก็เป็นเท็จเชื่อมด้วยเครื่องหมายก็ต่อเมื่อเท็จก็ต่อเมื่อเท็จออกมาได้ จริงนะครับเรียบร้อยครับทำไปเสร็จช้อยกอขอคอเอาชิบหายจริงหมดเลยใช่ไหมเรียบร้อยนะครับตอบข้อ ข้อ1เหรอไม่รู้ใช่นะอ่ะโอเคนะครับต่อไป <coughs> อ่ะให้จดก่อน เล่มนี้นะครับแบบฝึกหัดข้างหน้าค่อนข้างจะกระโดดไอเดียพอสมควรนะครับเขาดีไซน์มาสำหรับน้องที่เรียนที่เราเรียนเก่งแล้วแล้วอยากจะอัปเกรดนะครับมันก็เลยมีโจทย์หลังๆนี่กระโดดยากเลย ซึ่งพวกเรานะครับในห้องเราเท่าที่ถามบางโรงเรียนน้องบางคนเรียนแล้วที่โรงเรียนนะครับบางโรงเรียนเพิ่งยังไม่เรียนเลย แนะนำเปิดกลับไปด้านหลังก่อน หน้า13ใครจดบนกระดานเสร็จแล้วครับเปิดไปหน้า13ทำข้อ12ก่อนครับ หน้า13ข้อ12ครับเดี๋ยวพี่ไล่ไอเดียจากพื้นฐานยากขึ้นมาทีละ step ให้ พี่สอนพิเศษปีแรกๆเมื่อก่อนนะครับโรงเรียนข้อ12หน้า13ข้อ12เห็นข้างล่างไหม ถ้าจำไม่ผิดพี่เป็นคนตั้งโจทย์เองแหละตั้งนานมาละ เมื่อก่อนโรงเรียนครับแค่นี้ยังไม่ออกข้อสอบเลย ข้อ12ครับเห็นโจทย์ไหม ทันไหมไม่รู้เห็นลบกระดาษเสร็จมีเสียงร้องอ้อยอ้อย อ๋อ ไม่ได้ร้องกับเราใช่ไหมร้องชีตเรานะครับนะครับน้องทำไมน้องรุนแรงขนาดนั้นล่ะครับเปิดทีชี้กระจาย แหม เปิดกับมันเบาๆหน่อย บางคนนี่จับหนังสือติวเตอร์ทีนี้ขาด แตกเป็นโมเลกุล ลูกสาวธานอสมาเรียนนะครับ หน้า13นะครับข้อ12ครับโจทย์บอกว่า P มีค่าความจริงเป็นจริงน้องครับเราคุยกันแล้วครับ P มีค่าความจริงเป็นจริงจงหาค่าความจริงของ Q แล้ว Q แล้วนะครับเป็น Q แล้ว P นะครับหรือ R ฟึบฟึบนะครับก็ต่อเมื่อมันใส่ครบเครื่องหมายเลยครับเป็น P ครับแล้วครับนะครับ S ครับแล้ว P ครับตอนพี่สอนพิเศษปีแรกๆนะครับก็สอบระดับเข้ามหาลัยออกอย่างมากก็ประมาณแค่นี้ข้อสอบโรงเรียนไหนครับออกประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างเริ่มยากขึ้นมาแล้วนะครับนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เนาะสังเกตว่าพี่สอนไล่ทีละไอเดียนะครับข้อแรกเมื่อกี้ที่น้องทำมา3ข้อย่อยสังเกตไหมครับ PQR ทุกตัวเขาบอกค่าความจริงมาแต่ข้อนี้เขาบอกค่าความจริงเฉพาะประพจน์อะไรเท่านั้น P แปลว่า Q บอกไหมไม่บอก R ก็ไม่บอกแปลว่าบางคนเจอโจทย์ไม่บอกแม่ข้อสอบโรงเรียนอาจารย์น่ารักนะมีช้อยงองูนะครับข้อมูลไม่เพียงพอนี่นะครับ มันพอหมดแหละนะครับถ้าปัญญาไม่เพียงพอข้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับข้อนี้เวลาเจอโจทย์จับแทนค่าพร้อมกันเงยหน้า P เป็นอะไร จริงแปลว่าน้องครับก้อนนี้ครับ P เป็นจริงใช่ไหม QR ไม่รู้ช่างมันฝั่งนี้ครับมี P 2ที่พี่ใส่จริงแล้วพี่ก็ใส่จริงใช่ไหมครับที่เหลือพี่ไม่รู้วางปากกาเงยหน้าเราซ้อมตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วครับใครจำได้จับแทนไปเลยครับแล้วเราตอบครบทุกตัวแต่ถ้าตอบไม่ได้ใช้ปากกาแดงจับทดเข้าใจนะครับเราดูโดยเฉลี่ยในห้องแล้วกันเนาะว่าจำกันได้ไหมตัวแรกเงยหน้าใครก้มหน้ากูแช่งน้องครับปืดปืดน้องครับอันนี้เครื่องหมายอะไร หรือพี่สอนว่าจริงหรือข้างหลังยังไม่รู้ใช่ไหมครับแต่เครื่องหมายหรือเป็นเครื่องหมายเลือกทำใช่ไหมครับถ้าน้องทำแล้วตัวหนึ่งตอบให้ชื่นใจจริงหรือ R เป็น จริงแปลว่าข้างหน้าครับเป็นจริงเลยถูกไหมครับ Q ตรงนี้ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับแต่มันเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรถ้าแล้วเป็นจริงจำได้ใช่ไหมครับเราบอกว่าถ้าเราได้เกรด4แม่จะซื้อ iPhone ให้ได้เกรด4หรือยังยังไม่รู้แต่ตอนนี้แม่ซื้อ iPhone ให้แล้วแปลว่าอันนี้เป็นจริงแปลว่าครึ่งหน้าครับเรียบร้อยตอบเป็นจริงเข้าใจนะงั้นเวลาไปสอบที่เรียนก็นั่งนึกดีๆนะครับใครไม่แม่นทำแบบพี่ไม่ได้แทนจริงเท็จจำได้ใช่ไหมครับใส่ปากกาแดงเข้าไปน้องครับอันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้วมาอีกแล้วครับเครื่องหมายถ้าแล้วข้างหน้าไม่รู้แต่แล้วเท็จแล้วจริงน้องครับ S แล้วจริงออกมาเป็นจริงนะครับและสุดท้ายครับจริงแล้วจริงฟรืดฟรืดจริงแล้วจริงก็เป็นจริงสุดท้ายก็ต่อเมื่อเสร็จกูละมึงรู้ครบแล้วใช่ไหมจริงก็ต่อเมื่อจริงก็เลยได้จริงนะครับเรียบร้อยเอ๊ะทำมาหลายข้อ มันบังเอิญจริงทุกข้อเลยเนาะบางคนทำมา4ข้อจริงเอาละได้สูตรละแล้วกลับไปบ้านตอบจริงแม่งทุกข้อนะครับ <laughs> ไอ้นี่มั่วสุดฤทธิ์เลยนะครับอันนี้ตอบจริงนะครับเฮ้ยเนี่ยทำเป็นละพอได้ละ ถ้าได้พื้นฐานขนาดนี้เดี๋ยวพี่จะเริ่มอัพให้มันยากขึ้นนะครับ ไล่ลงมาข้อ13ไม่ต้องเปิดไปหน้าไหนหน้านี่แหละ หน้า13ข้อ13น้องครับเริ่มเป็นกระบวนการย้อนกลับ เมื่อกี้เป็นการแทนค่าไปข้างหน้า จริงๆถ้าใครเรียนที่โรงเรียนถ้าสมมติพี่เป็นครูโรงเรียนนะพี่จะสอนแถวๆนี้เยอะๆเลยจะสอนนี่อีกสัก2คาบ แต่เพราะเราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นนะครับแล้วพวกเราก็มีประสบการณ์กับการเรียนที่โรงเรียนมาบ้างนะครับเราก็มาเพิ่มไอเดียให้นะครับข้อ13หน้า13ครับ ข้อ13หน้า13ครับ น้องเห็นโจทย์ไหมครับก็บอกว่าเมื่อประพจน์ P และ Q แล้ว R มาแล้วครับ P และ Q แล้ว R ใครเรียนถึงสมมูลใครเรียนถึงสัจจนิรันดร์เอาจริงๆอ่ะน้องทำข้อนี้เป็นนะแล้วน้องพลิกนิดนึงมันคือสัจจนิรันดร์แล้วนะครับงั้นจริงๆใครทำได้พี่ถึงบอกนะที่เราเรียนเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะครับมันคือเนื้อหาตรรกศาสตร์ 7 80 90% แล้วนะครับที่เหลือเรียนอีกนิดเดียวน้อยมากนะครับน้องครับ P และ Q แล้ว R น้องครับเขาบอกว่าหมดนี้ครับคำตอบมีค่าความจริงเป็นเท็จครับแล้วถามว่าจงหาค่าความจริงของ PQR ฟังพี่นะครับถ้าใครเรียนมาจนจบทุกเครื่องหมายพี่บอกเลยครับมันมีเครื่องหมายสำคัญมันมีเครื่องหมายสำคัญและจำเป็นต้องรู้อยู่แค่3ตัวเท่านั้นวางปากกาเงยหน้าฟังอย่างเดียวเดี๋ยวเองทำไปบ่อยๆเองก็จำได้น้องครับข้างหน้าไม่รู้ข้างหลังไม่รู้แต่เชื่อมกันเอาทีละขั้นละกันเป็นจริงมีกี่กรณี หรือเชื่อมกันเป็นจริงมีกี่กรณี3อันไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่ถ้าหรือเป็นเท็จมีกี่กรณี ข้างหน้าต้องเป็น ข้างหน้าต้องเป็นเท็จข้างหลังต้องเป็นเท็จเท็จใช่ไหมต้องเท็จหรือเท็จมาถึงจะเท็จน้องครับงั้นสอนพี่หน่อยเครื่องหมายและมีอะไรน้องครับได้คำตอบเป็นอะไรถึงจะมีกรณีเดียว ต้องเป็นจริงใช่ไหมและต้องเป็นจริงน้องครับอะไรและกันและเป็นจริงกรณีเดียวข้างหน้าต้องเป็น จริงและข้างหลังต้องเป็นจริงมันต้องจริงและจริงเป็นจริงและที่เหลือที่มีกรณีเดียวก็คือถ้าแล้วหมดแล้วที่แกเรียนใช่ไหมที่มีกรณีเดียวที่เหลือมันมีหลายกรณีใช่ป่ะเรารู้ไม่รู้เราก็ไม่เรียนแม่งนะครับอันนี้มันเดียวถ้าแล้วเป็นอะไรกรณีเดียว เป็นเท็จข้างหน้าเป็น จริงข้างหลังเป็นเท็จเอาจริงๆนะมึงเรียนอยู่แค่3บรรทัดทุเรศทุเรศแล้วสุดท้ายนะครับไปเรียนสัจจาริลงสัจจาริจะสอบนะเรียนแค่เนี้ยน้องครับพี่ถามหน่อยเครื่องหมายอะไร ถ้าแล้วเพิ่งเรียนมาถ้าแล้วใช่ไหมเป็นเท็จถ้าข้อนี้บอกถ้าแล้วจะเป็นเท็จมีกรณีเดียวคือข้างหน้าเป็นจริงข้างหลังเป็นเท็จเวลาพี่ทำนะพี่สกปรกมากน้องครับพี่เขียนงี้เลยตามทันไหมมุดข้างหน้ากับข้างหลังเห็นใช่ไหมเวลาพี่เขียนนะแล้วเวลาพี่เขียนนะพี่ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันทุเรศเท่าไหร่เขียนจนจบข้อเนี่ยหันไปดูเนี่ยเบื่อจะอ้วกนะครับมันจะเละๆแต่พี่ว่าน่าจะเข้าใจเครื่องหมายเลยนะถ้าแล้วเป็นเท็จมีกี่กรณี ข้างหน้าเป็น จริงข้างหลังเป็นเท็จแปลว่าข้อนี้ R ตลอดเลยจริงไหม R เป็นอะไรเลยเท็จขออีก step หนึ่งเงยหน้าอีหนูเครื่องหมายอะไร และเป็นอะไร จริงและเป็นจริงมีกี่กรณี กรณีเดียวข้างหน้าเป็น จริงข้างหลังเป็น จบเรียบร้อยงั้นตอบให้คุณครูเขาชื่นใจพี่สรุปเป็น จริง Q เป็นจริงแต่ R เป็น เท็จก็จบ1ข้อเข้าใจนะถ้าข้อที่มันยากขึ้นยาวขึ้นก็จะมีหลายเครื่องหมายใช่ไหมน้องก็ค่อยสืบไปทีละส่วนทีละส่วนเข้าใจนะครับงั้นเวลาพี่ทำพี่สอนน้องเหมือนกับพี่ที่ทดในกระดาษทดแปลว่าถ้าพี่ทำข้อสอบได้หมดเราทำวิธีเดียวกันมันก็ควรจะทำเหมือนกันนะครับอ่ะจดไปก่อน มีหลายไอเดียจริงๆมีเวลาพี่เยอะกว่านี้พี่ก็สอนมันยากขึ้นยากขึ้นนะครับแล้วพี่ว่าห้องเราเนี่ย มีศักยภาพพอจะเรียนให้มันอัพขึ้นได้อีกเยอะ อันนี้ปูพื้น ใครจดเสร็จแล้วนะครับเปิดไปหน้า15ข้อ23เดี๋ยวพี่เรียงไอเดียให้การเรียนหนังสือที่ดีมันต้องเรียงจากง่ายไปยากให้คุณเห็นภาพก่อน แล้วพอคุณเรียนเป็นหมดแล้วนะน้องขึ้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นขึ้นเป็นหมดละเดี๋ยวน้องจะขึ้นขึ้นหรือจะลงลงเนี่ยน้องจะทำได้เองหมด ไม่ใช่ข้อแรกมาปุ๊บง่ายสุดขีดข้อ2ยากขี้แตกนะครับมึงงงเลยนะครับเรียนที่เหลือไม่รู้เรื่องแล้วนะครับหน้า15ครับ ข้อ23ครับ ข้อ23ครับหน้า15ครับ นะครับไอเดียเดียวกันครับแต่ว่ายากขึ้นนิดนึงนะครับเป็นข้อสอบระดับแข่งขันโจทย์บอก PQR เป็นประพจน์แผนเดิมครับน้อง P และ เอาทำเองเลยครับน้องนิเศษ Q อาจารย์อ่านนิเศษ Q ไหมเห็นบางปีจะได้ยินเด็กอ่านว่า not Q อาจารย์อ่านนิเสธหรือ not โอ้โหลูกฝรั่งมาอีกแล้วแล้วอ่านไอ้ และ เอานี่และอันนี้ not มึงจะเอาสักภาษาได้ไหมเนี่ยนะครับอ๋อถ้าเจอตัวนี้อ่านว่าและแต่นี่อ่านว่า not แล้วทำไมเขาไม่และกับนิเสธหรือแบบ and ก็ได้อะ ไม่เอาอ๋อและกับ not โอเค ฝากไปถามครูด้วยนะต้องการอะไรจากกูเนี่ย เฮ้ยโอ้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  แน่ก็บอกว่าหมดนี้ครับถ้าพบว่า P และนิเสธ Q แล้ว R และนิเสธ R เป็นจริงหมดนี้ครับเป็นจริงนะครับเป็นจริงนะครับประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง น้องครับจริงๆนะเมื่อกี้พี่เขียนโจทย์ไปเสร็จพี่สะดุดตาก้อนนี้ก้อนนี้เป็นก้อนที่พี่เจอบ่อยๆวางปากกาเงยหน้าคุยแป๊บหนึ่ง R และนิเสธ R ถ้า เริ่มต้นชั่วโมงถ้าเริ่มต้นชั่วโมง R และนิเสธ R แล้วพี่อยู่ดีๆมาเขียนถามค่าความจริงน้องเนื่องจากมันเป็น R และนิเสธ R ใครยังจำอะไรไม่ได้พี่บอกว่าให้แทนปากกาสีแดงจำได้ใช่ไหมน้องครับ R เป็นจริงก็ได้ R เป็นเท็จก็ได้เพราะว่า R เป็นประพจน์ดังนั้นถ้า R เป็นจริงตอบให้ชื่นใจนิเสธ R ก็ต้องเป็นเท็จ R เป็นจริงนิเสธ R เป็นเท็จ R เป็นเท็จนิเสธ R เป็นจริงแม่งตรงข้ามกันดังนั้นช่วยพี่เครื่องหมายอะไรนะและดูมือครับจริงและเท็จได้ เอาชิบหายลืมหมดแล้วนะครับจริงและเท็จได้ เท็จเท็จและจริงก็ได้เท็จแปลว่าสุดท้ายผลลัพธ์เป็นอะไรเสมอ เท็จเสมอใช่ไหมครับงั้น R และนิเสธ R ออกมาเป็นเท็จเสมอเข้าใจน้องครับพี่คุยเล่นๆครับพี่ว่างน้องครับเอาจริงๆนะพี่สามารถสร้างสูตรให้น้องนะครับจำได้อีกเป็นร้อยเป็นพันสูตรเลยแต่นั้นพี่เลยไม่ให้ท่องเพราะพี่รู้ว่าสมมติน้องท่องที่โรงเรียนมา20สูตรพี่จะเขียนสูตรที่21ให้ดูน้องก็จำไม่ไหวแล้วจริงไหมน้องจำไปแล้ว50สูตรมึงเจอสูตรที่51มึงก็จ่อยมึงจำไป100สูตรกูใส่สูตรที่101มึงก็จ่อยดังนั้นเราไม่จ่อยก็คือเราก็ไม่ท่องสักสูตรนะครับเพราะเราจ่อยตั้งแต่สูตรแรกแห่นะครับนะครับ R และนิเสธ R ฝอยเหมือนเดิม R เป็นจริง R เป็นจริงนิเสธ R เป็นเท็จ R เป็นเท็จนิเสธ R เป็นจริงน้องครับเชื่อมด้วยหรือคิดเองเชื่อมด้วยหรือจริงหรือเท็จเป็น จริงหรือเท็จเป็น จริงเท็จหรือจริงเป็นจริงแปลว่า R หรือนิเสธ R เป็นอะไรเสมอ ใช่ไหมโอเคนะ เนี่ยพี่สามารถเขียนสูตรไปเรื่อยๆเลยอันนี้เราสอนแล้วใครจำไม่ได้ก็แทนเข้าไปแต่กูว่ามันควรจะจำได้เครื่องหมายอะไร ก็ต่อเมื่อถ้าก็ต่อเมื่อตรงข้ามกันใช่ไหมตรงข้ามกันใช่ไหมตรงข้ามกันก็ต่อเมื่อการตอบอะไร ตอบเท็จใช่ปะที่เจ๋งสุดต้องอันนี้กูว่าอันนี้เจ๋งสุดใครนะชอบท่องสูตรพี่ท้าเลยโรงเรียนน้องก็ไม่มีสูตรนี้หรอก พี่สามารถเขียนได้อีก100สูตร1,000สูตรเลยที่โรงเรียนน้องไม่เคยสอนด้วยและพี่ก็ไม่สอนด้วยนะแล้วพี่ไม่ให้ท่องเลยนะใครเรียนกูเกษตรกูท่องดีดหัวแตกเลยกูแทนค่ากูนึกอะไรไม่ออกกูแทนค่า กูแทนค่าใครไม่แทนค่ากูจะฆ่ามึงแทน นะครับมันก็แทนเข้าไปออกทุกข้อในโลกอ่ะไม่เห็นมันจะมีอะไรยากเลยใช่ไหมแล้วจะจำทำหาอะไรปวดหัวช่วยพี่จริงแล้วเข้าใจใช่ไหมเนี่ยจริงแล้วเท็จได้ เท็จเท็จแล้วจริงได้จริงงั้นตอบเท็จเสมอตอบจริงเสมอได้ไหมไม่ได้แล้วจริงกับเท็จผลลัพธ์ที่ได้เหมือน P หรือเหมือนนิเสธ P แปลว่าข้อนี้ P แล้วนิเสธ P เท่ากับ นิเสธ P ใช่ไหมบางคนกลับไปบ้านนั่งท่อง P แล้วนิเสธ P เท่ากับนิเสธ P พ้องตาย วางไงวะนะครับเข้าใจความหมายนะงั้นเรามีอะไรให้เราท่องอีกเป็นล้านเป็นพันแบบนะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆไม่ท่องไม่ท่องทำได้ไงแทนสีแดงจบ ไม่มีปากกาแดงซื้อนะครับนะครับจริงๆน่าจะปากกาแดงมาขายเนาะนะครับ มึงเอาสีอื่นก็ได้ไอ้บ้านะครับบางคนจริงด้วยปากกาแดงสำคัญนะครับ ไอ้นี่มึงเรียนหนังสือมึงไม่มีความคิดเลยกลับมาของเราจะได้จบกันวางปากกาเงยหน้าเครื่องหมายอะไร ถ้าแล้วกูแค่เครื่องหมายมึงก็ เหมือนเวลาถามปริศนาฟ้าแลบอะนะครับเวลาเขาถามเร็วๆนะครับไม่ว่าคำถามอะไรจะง่ายขนาดไหนมึงก็จะตกใจนะครับเครื่องหมายอะไร ถ้าแล้วเป็นอะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าแล้วเป็นจริงมีกี่กรณี3กรณีมันยังไม่รู้จริงไหมครับแต่บังเอิญสีแดงเพิ่งคุยกันเมื่อกี้ใช่ไหม อ๋อเหรอคุยตอนไหนอะ กูเพิ่งคุยเมื่อกี้เดี๋ยวกูฆ่าทิ้งเลยสีแดงเห็นสีแดงใช่ไหมสีแดงมึงคุยเมื่อกี้เป็นอะไร R และนิเสธ R เป็นเท็จแล้วอีก้อนเนี้ยรู้ตั้งแต่แรกว่าเป็นเท็จสอนพี่อะไรเอ่ยแล้วเท็จถึงจะจริงอะไรเอ่ยแล้วเท็จถึงจะจริงแปลว่าก้อนข้างหน้าต้องเป็นเท็จนะครับก้อนข้างหน้าครับต้องเป็นเท็จใช่ไหมครับถ้าก้อนข้างหน้าเป็นเท็จจบเรีย เครื่องหมายอะไรเนี่ย และเป็นเท็จมีกี่กรณี3ก็ทำต่อไม่ได้ ก็จบแล้วจริงเหรอกูลอกโจทย์ผิดปะเนี่ย P และนิเสธ Q แล้ว R และนิเสธ R เป็นจริง ก็เป็นจริงไอ้นี้ก็เท็จไอ้นี้ก็เท็จ ประพจน์ใดต่อไปนี้มีค่าความจริง เป็นจริง ก็อันนี้เป็นเท็จ โอ้ ว่าข้อนี้พี่เลือกมาผิด อันเนี้ยเรียนสมบูรณ์แล้วใช่ไหม <coughs> อันเนี้ยข้อเนี้ยมันควรจะต้องเรียนสมบูรณ์ก่อนเราค่อยมาทำอันนี้เพราะเครื่องหมายและเป็นเท็จมีกี่กรณี3มันยังไม่รู้ใช่ไหมยังรู้ก็ทำไม่ได้พอมันทำไม่ได้เนี่ย พี่สอนนี่ก่อนแล้วกันนะครับใครเรียนที่โรงเรียนเรื่องสมมูลแล้วเอาจริงๆข้อนี้มันควรจะข้ามไปก่อนน้องยังมีความรู้ไม่ถึงที่จะเรียนแต่ในห้องเราเห็นมีเพื่อนหลายคนครับคุณครูสอนแล้วใช่ไหม P แล้ว Q P แล้ว Q จะสมมูลกับนิเสธ P หรือ Q เรียนถึงยัง ใครยังเรียนไม่ถึงนะข้อนี้ข้ามไปก่อนเข้าใจไหมเพราะว่าพี่ยังไม่ได้สอนนะครับนะครับยังทำไม่ได้ไอ้นี่กับไอ้นี่ใช่ไหมมันจะเท่ากัน ใช่ปะคราวนี้ถ้าใครเรียนมาพี่ใส่นิเสธเข้าไปทั้งสองข้าง พี่ใส่นิเสธเข้าไปทั้งสองข้างโอ้พลาดละพี่ดูคร่าวๆนึกว่าโจทย์ข้อนี้จะง่ายกลายเป็นข้อนี้ต้องใช้ทั้งตัวเชื่อมต้องใช้ทั้งสมมูลและสมมูลพวกเราก็มีความรู้ได้แข็งแกร่งมาก จำเฮียอะไรไม่ได้กฎของเดอมอร์แกนกระจายเข้าไป เรียนอย่างที่โรงเรียน กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นิเสธของนิเสธ P ได้ P นิเสธของและก็ของหรือก็จะเป็นและนิเสธกระจายเข้าไป Q ก็เป็นนิเสธ Q แปลว่า P และนิเสธ Q จะมีค่าเท่ากับ นิเสธของ P แล้ว Q แล้วดูมือนะอันเนี้ยเห็นมือไหม P และนิเสธ Q ก็คือตัวนี้ งั้นแปลว่าตัวนี้เป็นอะไร เท็จงั้นตัวนี้ก็เป็นเท็จ หมดนี่ก็เลยเป็น เท็จทำให้ไส้ข้างในเฉพาะตัวนี้เป็น จริง โจทย์ถามอะไร ข้อใด จริง นะ ก็เลยตอบช้อยข้อ 3แต่เอาจริงๆทำข้อนี้ได้มันต้องเรียนอะไรมาก่อน สมมูลนะแล้วพี่ไม่ได้สอนนะขออภัยนะครับพี่เห็นโจทย์มาดูง่ายๆนึกว่าแบบคล้ายๆกัน ยากแล้วเหรอมันมียากกว่านี้ตั้งเยอะ โอ้ อะไรวะโอ้เร็วจังวะไม่แต่นี่เรายังไม่ได้เรียนไงมันก็เลยแบบใช่ไหมก็จะมึนๆหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ผิดเองพี่ดันไปเลือก เพราะจริงด้วยสติปัญญาอันต่ำต้อยนะครับ เนาะมันหลายชั้นเนาะมันหลายชั้นมันหลายชั้นไอ้นี่จริงๆอันนี้ถือว่าข้าม step ไปขออภัยอันนี้เป็นความผิดพี่ อะไรนะ สูตรสมมูลหนูจำสูตรไหนสูตรท่าแล้วอ๋อทั้งสูตรทั้งหมดเลยจำสูตรได้สูตรเดียวโอ้ไร้กาจมากนะครับก็ดีแล้วดีแล้วจำได้แค่นั้นแหละอย่าไปจำเยอะ ไม่จำอะไรเลยนะครับไม่จำอะไรเลยก็น่าเกลียดไปนะครับเดี๋ยวคราวหน้าค่อยเรียนสมมูลเป็นทางการเนาะนะครับแต่เดี๋ยวใครจะสอบเดี๋ยวค่อยคุยอีกทีเนาะ หน้า6ข้อ5กระโดดไปหน้า6ข้อ5อ่ะกลับมาละหลังจากที่เราแทนค่ากันเป็นละ หน้า6ข้อ5เดี๋ยวเผื่อโรงเรียนบางโรงคุณครูถามเป็นข้อความนะครับบางคนตกใจ จริงๆเพราะพี่ไม่น่า พูดอันนี้ก่อนเลย ขออภัยมันก็เลยข้ามสเต็ปไปนิดหนึ่งเพราะว่าบางคนเขายังไม่ได้เรียนเลย